เลิกเช่าแล้วมาเป็นเจ้าของห้องกันดีกว่า คอนโดราคาล้านต้นๆ แต่ทำเลคือปัง เพราะใกล้ MRT รัชดาและเซ็นทรัลลาดพร้าว ผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาท แต่มาในขนาดถึง 33 ตารางเมตร ไฮไลท์ของห้องนี้คือเฟอร์นิเจอร์ built-in เก็บของเก็บเสื้อผ้าได้จุใจ แถมทำให้ห้องดูเป็นสัดส่วนขึ้นมาอีกด้วย ติดตั้งประตูกระจกบานสไลด์กั้น ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัว และช่วยประหยัดแอร์ได้ ห้องปูด้วยกระเบื้องยาง SPC ทั้งกันน้ำและกันปลวก 100% เฟอร์นิเจอร์ใหม่แกะกล่อง โซฟาและเตียงพร้อมเลย ทำอาหารก็หมดห่วง เพราะเป็นครัวนอกแยกโซนชัดเจน กลิ่นอาหารไม่เข้าห้องนอนแน่นอน แถมยังกว้างมีระเบียงไม่อึดอัดเลย ห้องน้ำก็แยกส่วนเปียกแห้ง ใช้กระจกกั้นครึ่งบาน ทำความสะอาดง่ายสุดๆ ส่วนกลางก็ครบครันทั้งสระว่ายน้ำและฟิตเนส ความปลอดภัยดีเยี่ยม เพราะใช้ระบบเข้าออกด้วยคีย์การ์ด แถมมีรปภ 24 ชั่วโมง ห้องนี้เงินเดือน 14,000 บาทก็เป็นเจ้าของได้ ที่สำคัญซื้อกับทางเพจใช้เงิน0 บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันโอน รีโนเวทห้องใหม่พร้อม รวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท สนใจรีบทักมาเลยนะ